สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดต๊ะอดีตพิธีกรเจาะใจเปิดข้อมูลวงในหลังสื่อดัง JSL ยุติการทำงานบางส่วนเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ทำเอาคนในวงการบันเทิงต่างออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่ในขณะนี้เมื่อทางบริษัท JSL Global Media จำกัดบริษัทผลิตรายการชื่อดังได้ออกมาโพสต์ประกาศยุติการดำเนินงานบางส่วนของบริษัทล่าสุดต๊ะนารากรอดีตพิธีกรรายการเจาะใจของบริษัท JSL ได้ออกมาโพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก ระบุว่ายืนยันกระแสข่าวการปิดบริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่ระดับตำนานที่สร้างพิธีกรและนักแสดงประดับวงการบันเทิงไทยมานานนับไม่ถ้วน JSL แน่นอนว่าพนักงานย่อมตกใจและเสียใจเพราะเป็นการประกาศแบบฟ้าผ่าไม่มีการแจ้งล่วงหน้าแต่ถ้ามองในมุมของผู้บริหารบริษัทก็คงเจ็บปวดไม่แพ้กันได้ข้อมูลมาว่าบริษัทเผชิญปัญหาหนี้สินเกินทุนมาปีกว่าแล้วผู้บริหารพยายามเพิ่มทุนมาหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จจนเริ่มผิดนัดชำระหนี้ทั้งๆที่หนี้ประมาณนี้ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาเพราะมีแหล่งเงินให้กู้มาตลอดเจ้าหนี้มั่นใจว่าให้กู้แล้วมีโอกาสได้คืนแต่ยุคนี้หาแหล่งเงินกู้ยากมากอ่านคอมเมนต์ในข่าวแล้วเศร้ามากในฐานะที่ต๊ะเองก็เคยได้รับโอกาสจาก JSL ให้เป็นพิธีกรรายการเจาะใจเป็นเวลา ห้า ปีขอแสดงความเสียใจกับทุกฝ่ายทั้งพนักงานและผู้บริหารบริษัทที่พยายามแก้ปัญหามาโดยตลอดเราจะรักคุณตลอดไปนะ JSL ปลอคอมเมนต์ไม่สุภาพขออนุญาตลบนะคะ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ